ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนิสา สีขาวเลขที่16ค่ะ
สวัสดีอาจารย์แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ ดิฉันนางสาวธัญลักษณ์จันหาเลขที่4ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็เป็นกลุ่มที่5นะคะที่จะมานำเสนอเกี่ยวกับเครื่องมือและเทคนิคในการรวบรวมข้อมูลค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Natkamon Khiaosanan นะคะ เลขที่ 1 วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเครื่องมือและเทคนิคในการรวบรวมข้อมูลค่ะ 1นะคะ ก็คือแบบทดสอบ แบบทดสอบเนี่ยคือชุดหรือคำถามของสิ่งเร้าที่นำไปใช้ให้ผู้สอบเนี่ยตอบสนองในรูปแบบของข้อคำถาม ซึ่งอาจให้เขียนตอบแสดงพฤติกรรมหรือให้พูดออกมาทางวาจาทำให้สิ่งที่ทำมาเนี่ยสามารถวัดได้หรือสังเกตได้ค่ะ โดยแบบทดสอบเนี่ยแบ่งออกเป็น 3 ชนิดคือ 1. แบบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เป็นแบบทดสอบที่ใช้วัดความรู้ ทักษะ และความสามารถด้านสมองต่างๆ แบ่งได้ทั้งหมด 2 ประเภทนะคะ คือ 1. แบบสอบมาตรฐาน และ 2. แบบสอบที่ครูสร้างขึ้นค่ะ 2. แบบทดสอบวัดความถนัดหรือทักษะนะคะ เป็นแบบทดสอบที่ใช้วัดศักยภาพระดับสูงของบุคคล ว่าสมรรถภาพในการเรียนรู้มีมากน้อยเพียงใด แบ่งเป็น 2 ประเภท คือแบบทดสอบความถนัดในการเรียน และแบบทดสอบความถนัดจำเพาะค่ะ 3. แบบทดสอบวัดความสัมพันธ์ของบุคคล เป็นแบบทดสอบที่ใช้วัดเกี่ยวกับบุคลิกภาพหรือการปรับตนเองของบุคคลในสังคมค่ะ แบ่งเป็น 2 ประเภทนะคะ คือแบบทดสอบวัดความสนใจ และแบบทดสอบวัดบุคลิกภาพค่ะ ขั้นตอนของการสร้างแบบทดสอบมี 6 ขั้นตอนนะคะ คือ 1. กำหนดวัตถุประสงค์ในการสอบว่าจะวัดอะไรบ้าง ขอบเขตอะไรบ้าง กับใคร และนำผลที่ไปใช้เนี่ยใช้อย่างไร 2. กำหนดประเภทแบบสอบ เวลาที่สอบ วิธีการดำเนินการสอบ การตรวจให้คะแนน โดยพิจารณาจากจำนวนข้อคำถามเป็นหลักค่ะ 3. นิยามคุณลักษณะ เนื้อหา พฤติกรรมที่จะวัด จนถึงขั้นวัดว่าวัดถึงขั้นไหน และสามารถวัดได้อย่างไรค่ะ 4. ร่างข้อคำถามตามคุณลักษณะ เนื้อหา หรือพฤติกรรมที่จะวัดค่ะ 5. ทดลองใช้กับกลุ่มเล็กๆ และปรับปรุงรายละเอียดที่เกี่ยวกับคำสั่งหรือภาษาค่ะ 6. ทดลองใช้กับกลุ่มใหญ่เพื่อหาค่าทางสถิติค่ะ ข้อดีของการเก็บข้อมูลโดยใช้แบบทดสอบนะคะ คือใช้สะดวกเก็บข้อมูลได้มากและเร็ว ผู้ตอบมีความตั้งใจเพราะต้องการคะแนน และอยากทราบสมรรถนะของตนค่ะ ข้อจำกัดของการเก็บข้อมูลโดยใช้แบบทดสอบนะคะ คือมาตรฐานของแต่ละแบบทดสอบเนี่ยมีความสามารถในการวัดไม่เท่ากัน ทำให้ข้อมูลเนี่ยมีความคลาดเคลื่อนได้ค่ะ แบบสอบถามนะคะ ก็คือแบบฟอร์มที่ได้จัดรูปแบบของตัวกำหนด แนวทางข้อมูลที่อยากจะทราบไว้อาจทำให้เป็นรูปของข้อคำถาม หรือเป็นแบบฟอร์มต่างๆ ที่ให้กรองข้อมูล โดยผู้ตอบคำถามนั้นเข้าใจในคำตอบของตัวเองค่ะ แบ่งเป็น 2 ลักษณะนะคะ คือคำถามปลายเปิดและคำถามปลายปิด คำถามปลายเปิดเนี่ยเป็นคำถามที่เปิดโอกาสให้แสดงความคิดเห็นอย่างเต็มที่ ลักษณะคำถามในแบบสอบถามลักษณะนี้ไม่กำหนดคำตอบไว้อย่างแน่ชัดค่ะ 2. คำถามแบบปลายปิดนะคะ การตั้งข้อคำถามแบบคำถามปลายปิดเนี่ยลักษณะนี้เป็นลักษณะเหมือนการคิดข้อคำถาม มีข้อความซึ่งเป็นคำถามและมีคำตอบที่กำหนดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนการสร้างแบบสอบถามมีทั้งหมด 9 ขั้นตอนนะคะ คือ 1. นิยามตัวแปรในเชิงทฤษฎี 2. นิยาม นำมาแยกเป็นองค์ประกอบตามทฤษฎีหรือแนวคิดหลักการ 3. นำองค์ประกอบมาแยกเป็นตัวชี้วัด ทั้งนี้ในข้อ 2 และข้อ 3 เนี่ยอาจรวมเป็นนิยามเชิงปฏิบัติการได้ค่ะ 4. สร้างข้อคำถาม 5. กำหนดว่าเป็นแบบทดสอบหรือแบบสอบถามปลายเปิดหรือปลายปิดนะคะ 6. กำหนดระดับที่จะวัดว่าเป็นชนิด 2 ระดับหรือมากกว่าหรือแบบอื่นๆ 7. กำหนดรายละเอียดประกอบเกี่ยวกับการดำเนินการหรือคำชี้แจง 8. พิจารณาเบื้องต้นและทดลองใช้กับกลุ่มเด็กและปรับปรุงค่ะ 9 นะคะ ทดลองใช้กับกลุ่มใหญ่เพื่อหาค่าทางสถิติค่ะ ข้อดีของการเก็บข้อมูลโดยใช้แบบสอบถามนะคะ คือ 1. ประหยัดเวลา แรงงาน และสามารถรวบรวมข้อมูลได้จำนวนมาก 2. ผู้ตอบมีโอกาสหาเวลาตอบด้วยตนเอง ในเวลาที่สะดวกและมีอิสระในการตอบเป็นตัวของตัวเองค่ะ การตอบก็ไม่ต้องรีบร้อน มีเวลาคิด ได้ข้อมูลที่มีลักษณะเดียวกัน สะดวกในการวิเคราะห์ค่ะ ส่วนข้อจำกัดของการเก็บข้อมูลโดยใช้แบบสอบถามนะคะ คือ 1. การใช้แบบสอบถามทำให้ขาดการติดต่อระหว่างผู้วิจัยและผู้ให้ข้อมูล ทำให้ผลการ สอบถามออกมาเนี่ยมีโอกาสคลาดเคลื่อน 2. การขาดการติดต่อของผู้วิจัยกับกลุ่มตัวอย่างทำให้ไม่เกิดแรงจูงใจในการตอบสนอง และยังมีผล ถึงการไม่ส่งคืนทำให้ได้รับคะแนนแบบสอบถามส่งคืนไม่ครบถ้วนตามที่ต้องการค่ะ 3. ใช้ได้เฉพาะกลุ่มตัวอย่างที่อ่านออกเขียนได้ค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นมาตราส่วนประมาณค่านะคะ ก็คือแบบสอบถามที่เป็นชุดคำถามเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง สร้างขึ้นเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง ความคิดเห็นความรู้สึกความเชื่อ ในทางการศึกษาเนี่ยเรามักจะนิยมในการวัดด้านจิตพิสัยค่ะ ซึ่งมีอยู่ 2 ประเภท 1 มาตราส่วนของค่าลิเคิร์ตก็จะมีอยู่ 2 ส่วนนะคะ ก็คือส่วนที่เป็นข้อความหรือคำถามสถานการณ์ที่กำหนด มักจะมีลักษณะสอบถามความคิดเห็น ความรู้สึก หรือทัศนคติ เช่น ขณะเดินท่านมีความรู้สึกปวดในระดับใด 2 นะคะ ส่วนที่เป็นคำตอบเรามักจะกำหนดค่าระดับความรู้สึก อาจจะเป็นตัวเลขและจำแนกพฤติกรรมได้เป็น 5 ระดับ คือ 5 4 3 2 1 ค่ะ ต่อมานะคะก็ 2 นะคะ มาตราส่วนประมาณค่าแบบ Semantic Differential นะคะ ก็จะมีด้วยกันอยู่ 2 ส่วนนะคะ คือส่วนที่ 1 ข้อความแสดงความรู้สึกความคิดเห็นหรือพฤติกรรมของการแสดงออกของบุคคลที่ต้องการวัด ซึ่งเป็นเป้าหมายของการวัด 2 คำคุณศัพท์หรือตัวเลขที่แสดงระดับของความรู้สึกความหมายตรงข้ามกันโดยมีคำหรือตัวเลขแสดงพฤติกรรม จากระดับต่ำสุดไปสูงสุด เช่น ยาก ง่าย ชอบ เกลียด ดี เลว เป็นต้นค่ะ นี่คือตัวอย่างของมาตราส่วนประมาณค่านะคะ ค่ะ การสังเกตการณ์ก็คือการเฝ้าดูสิ่งที่เกิดขึ้นหรือปรากฏการณ์อย่างเอาใจใส่และกำหนดไว้อย่างมีระเบียบเพื่อวิเคราะห์หาความสัมพันธ์ของสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นๆกับบริบทรอบข้าง วิธีการสังเกตก็จะมีด้วยกัน 2 วิธีก็คือการสังเกตโดยตรงกับการสังเกตโดยอ้อม การสังเกตโดยตรงก็คือการสัมผัสโดยตรงกับเหตุการณ์ 2 การสังเกตโดยอ้อมก็คือการใช้เครื่องมือวิจัยเช่นแบบสอบถามแบบทดสอบ เครื่องมือที่ใช้ในการสังเกตก็จะมีอยู่ 3 ส่วนนะคะ ได้แก่ 1 แบบสอบถาม แบบทดสอบ ใช้ในการสังเกตพฤติกรรม 2 การบันทึก อาจจะเป็นบันทึกลงสมุดหรือบันทึกลงในโน้ตก็ได้นะคะ 3 นะคะ ก็คือเครื่องมือทางเทคโนโลยี เช่น เครื่องบันทึกเสียง บันทึกภาพ ขั้นตอนในการสร้างแบบสังเกตก็จะมี 6 ขั้นตอนนะคะ 1. ศึกษาโครงสร้างทฤษฎีพฤติกรรมที่จะสังเกต 2. นิยามพฤติกรรมที่จะสังเกตจนถึงการวัดได้ 3. ยกร่างรายการพฤติกรรมที่จะสังเกต 4. เลือกแบบที่จะบันทึกการสังเกต 5. นำแบบสังเกตไปทดลองใช้ 6. เมื่อทดลองใช้แล้วเรานำมาหาค่าสถิติและปรับปรุง ข้อจำกัดในการสังเกตคือ 1. มีลักษณะที่เป็นอัตนัยมาก การแปลข้อมูลก็จะมีปริมาณค่อนข้างยาก 2. ใช้เวลาสูงพอสมควร 3. ทำไม่ได้กับทุกกรณี เช่น การไม่ให้ความร่วมมือ 4. พฤติกรรมหรือเหตุการณ์บางอย่างสังเกตโดยตรงไม่ได้ 5. ยากต่อการควบคุม อาจจะมีอันตรายต่อผู้สังเกตได้ 6. ผู้สังเกตต้องได้รับการฝึกฝนจนเชี่ยวชาญ และนี่คือหน้าตาของแบบสังเกต นี่ก็จะเป็นแบบสังเกตของการจัดการเรียนรู้นะคะ ก็จะมีชื่อผู้สังเกต ชื่อผู้สอน คำชี้แจง และ รูปแบบต่างๆนะคะ
ค่ะต่อมานะคะก็คือการสัมภาษณ์ การสัมภาษณ์นี้ค่ะเป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งที่มีลักษณะเหมือนกับการสอบปากเปล่าก็คือการตอบด้วยวาจาเป็นหลักค่ะเพื่อวัดบุคลิกภาพทัศนคติความคิดเห็นแล้วก็ความสนใจในด้านต่างๆค่ะสำหรับรูปแบบของการสัมภาษณ์นะคะก็คือมีอยู่2รูปแบบค่ะได้แก่การสัมภาษณ์ที่มีโครงสร้างและการสัมภาษณ์ที่ไม่มีโครงสร้างค่ะการสัมภาษณ์ที่มีโครงสร้างนะคะเป็นการสัมภาษณ์ที่ มี แนวทางแบบฟอร์มแล้วก็กำหนดไว้เรียบร้อยแล้วการสัมภาษณ์ที่ไม่มีโครงสร้างนะคะคือเป็นการสัมภาษณ์ที่ไม่มีการกำหนดคำพูดหรือว่าแบบฟอร์มตายตัวค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนในการสัมภาษณ์มี 3 ขั้นตอนนะคะ ก็คือ 1. ศึกษาทฤษฎีหลักการตัวแปรแล้วก็ประเด็นที่จะถามค่ะ ข้อที่ 2 นะคะก็คือ สร้างข้อคำถามให้สัมพันธ์กับปัญหาและวัตถุประสงค์ของการวิจัยค่ะ ข้อที่ 3 นะคะก็คือทดลองใช้กับผู้ที่มีลักษณะใกล้เคียงกับผู้ที่ให้สัมภาษณ์ค่ะ ค่ะสำหรับข้อดีของการสัมภาษณ์นะคะ ข้อแรกนะคะก็คือเหมาะสมกับการเก็บรวบรวมข้อมูลแบบเจาะลึก 2 ก็คือมีความยืดหยุ่น เปิดโอกาสให้ผู้สัมภาษณ์ได้ซักถามข้อคำถามของการสัมภาษณ์ได้ 3 ก็คือผู้สัมภาษณ์มีโอกาสได้สังเกตปฏิกิริยาของผู้ตอบได้ทุกระยะ สำหรับข้อจำกัดของการสัมภาษณ์นะคะก็คือมีความสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายมากกว่าวิธีชนิดอื่นๆค่ะ ข้อที่2นะคะก็คือใช้เวลานานในการเก็บรวบรวมข้อมูล เพราะว่าต้องนัดผู้สัมภาษณ์แต่ละคนค่ะ ข้อที่3นะคะก็คือผู้สัมภาษณ์และผู้ให้สัมภาษณ์จะต้องพูดเข้าใจในภาษาเดียวกันเป็นอย่างดี เพราะมิฉะนั้นจะเป็นอุปสรรคในการสัมภาษณ์ค่ะ ค่ะนี่ก็คือตัวอย่างของการสัมภาษณ์นะคะก็คือมีทั้งสัมภาษณ์แบบรายบุคคล แล้วก็สัมภาษณ์แบบรายกลุ่มค่ะ ค่ะหัวข้อต่อมานะคะคือการตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือ การวิจัยนะคะจำเป็นต้องใช้ข้อมูลมาวิเคราะห์ด้วยเทคนิคต่างๆ เพื่อให้ได้คำตอบ การที่จะได้คำตอบต้องใช้เครื่องมือ ถ้าจะให้ได้ข้อมูลเที่ยงสมบูรณ์ก็ต้องใช้เครื่องมือที่มีคุณภาพ เครื่องมือที่มีคุณภาพจะต้องมีการตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือเสียก่อนตามลักษณะสำคัญของเครื่องมือมี2วิธีใหญ่ๆค่ะ ได้แก่วิธีที่ไม่ใช้สถิติ แล้วก็วิธีที่ใช้สถิติค่ะ ค่ะสำหรับวิธีที่ไม่ใช้สถิตินะคะ วิธีนี้จะใช้การตรวจสอบครอบคลุมข้อคำถาม ภาษาที่ใช้ซึ่งจะแยกย่อยได้2ประการค่ะ ก็คือ ข้อแรกนะคะก็คือการตรวจสอบความครอบคลุมของเนื้อหาประเด็นหรือนิยาม ตรวจสอบด้วยตนเอง โดยถ้าเป็นการตรวจสอบแบบสอบก็พิจารณาความครอบคลุมของเนื้อหาค่ะ ค่ะข้อที่2นะคะคือตรวจความถูกต้องของภาษาความเข้าใจของผู้ตอบก็คือควรพิจารณาว่า ข้อคำถามที่สร้างขึ้นสื่อความหมายได้ดีเพียงใดด้วยตนเองและให้ผู้ที่มี คุณสมบัติเหมือนผู้จะตอบจริงสัก 2-3 คนค่ะ ค่ะสำหรับข้อต่อมานะคะก็คือวิธีที่ใช้สถิติ วิธีนี้เป็นการตรวจสอบคุณภาพโดยใช้สถิติต่างๆมาช่วย โดยทั่วไปจะตรวจสอบคุณสมบัติที่สำคัญ ของเครื่องมือมี4ด้านค่ะ ได้แก่ข้อที่1คือความตรงในกรณี ความตรงเชิงเนื้อหาจะให้ผู้เชี่ยวชาญ ตรวจแล้วก็นำมาคำนวณหาค่าความสอดคล้องระหว่างข้อคำถามกับวัตถุประสงค์ค่ะ ข้อที่2นะคะก็คือความเที่ยงการตรวจความเที่ยงของเครื่องมือมีหลายวิธีสำหรับเครื่องมือแต่ละประเภท ซึ่งการคำนวณหาค่าความเที่ยงตามวิธีต่างๆมีรายละเอียดมาก 3ก็คือความยากค่ะ เป็นการคำนวณหาค่าของแบบสอบที่มีการตอบถูกผิดโดยใช้สูตร ความยากเท่ากับจำนวนผู้ตอบถูกหารด้วยจำนวนผู้ตอบทั้งหมดค่ะ ค่ะสำหรับข้อต่อไปนะคะ ก็คืออำนาจจำแนกก็คือเป็นการคำนวณหาค่าแบบสอบที่มีการตอบถูกผิดโดยใช้สูตรอำนาจจำแนก เท่ากับจำนวนกลุ่มสูงตอบถูก ลบจำนวนกลุ่มต่ำตอบถูกหารด้วยจำนวนกลุ่มต่ำหรือกลุ่มสูงค่ะ ค่ะนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างการตรวจสอบความตรงของผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็ตัวอย่างการตรวจสอบความตรงของข้อสอบค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มของดิฉันขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ